กับเรื่องของแสงแสงตะวันแสงแดดเอามาทบทวนอีกทีไอ้เรื่องของแสงแดดเนี่ยแน่นอน
ครับ
เราต้องมีการวางแผนว่า ในพื้นที่ของเราตรงนี้ไอ้ตัวที่เป็นบ้านพักอาศัยเนี่ย
ครับ
มัน มันอยากขวางตะวันนะแต่ถ้าจำเป็นต้องขวางตะวันคำว่าขวางตะวันก็คือไปขวางทิศตะวันออกตะวันตกอ่ะใช่ไหมแล้วถ้าบ้านเรามันเป็นกระจกอย่างเงี้ย
อ๋อครับ โอ้โฮ แย่เลย
อ่าในที่นี้มันมันก็จะเจอแดดเต็มที่เลยแต่ถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยการดีไซน์ให้มันเข้ากันกับลักษณะพื้นที่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมคิดที่จะหาต้นไม้ที่จะมาช่วย
ครับ
บังแสงแดดตรงนั้นมันก็ต้องมาเลือกฟอร์มใช่ไหมเลือกพุ่ม อย่างนี้
อ้อ
นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญมากไอ้ตรงไหนจะเป็นที่นั่งพักผ่อนตรงไหนจะเป็นถนนหนทางทางเดินไอ้ที่คนจะต้องไปอยู่ตรงนั้นนานๆไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะอะไร ที่คนมันจะต้องอยู่ตรงนั้นนานๆเนี่ย
ครับ
ต้องมองดูนะแสงตอนบ่ายจะรุนแรงกว่าแสงตอนเช้า
ครับ
อืมแสงตอนเช้าไม่รุนแรงเท่าแต่อย่างไรก็ตามต้องให้คนได้อาศัยร่มเงา ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งบ่ายแต่ทีนี้ให้ความสำคัญตอนบ่ายมากกว่าตอนเช้าก็เพราะว่าบางทีเนี่ยในแง่ของมุมมองความสวยความงาม
อา ครับ
ไอ้ความโปร่งที่ลมจะพัดผ่านอะไรมันจะมีไอ้ตัวนี้เข้ามา ทำให้เป็นปัญหาที่เอ๊ะจะตัดสินใจยังไงก็ให้ความสำคัญตอนบ่ายให้มากกว่า
ครับผม
ไอ้ตอนเช้าก็ไปปล่อยมันไปอะไรอย่างนี้นะนี่ก็คือเรื่องของแสงแดด
โอ้
ทีนี้เรื่องของของลมเนี่ย
ครับ
มันจะมันจะขึ้นอยู่กับ การปลูกต้นไม้ ที่จะเป็นตัว เปลี่ยนทิศทางของลม ถ้าเรารู้ว่า ลม ในฤดูหนาวเนี่ยมันจะมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือลมมรสุมจะมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ครับ ครับผม
ลมมรสุมจะแรงกว่าจะแรงกว่า ลมฤดูหนาว
ครับผม
เออมันแรงถึงขนาด โค่นต้นไม้ได้
อืม
พังบ้านได้ที่เป็นข่าวอยู่เห็นไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามีพื้นที่หลายๆไร่สิบกว่าไร่ร้อยไร่อะไรอย่างเงี้ย จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะไอ้ที่ว่าจะต้องปลูกต้นไม้เขาเรียกว่า windbreak ก็คือปลูกต้นไม้เพื่อ
บล็อกเขาไว้ใช่ไหมครับ?
บล็อกลมเข้าไว้ ไม่ให้มันเข้ามาพัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปเลือกต้นสนบ้างต้นไผ่บ้างอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะเอาไอ้ตรงนี้ใส่เข้าไว้เลย
อย่างที่เราอืม ครับ ต้นไม้นี่คือสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางของกระแสลมได้
โอ้ได้สิ เหมือนกำแพงอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดว่าไปไม่ได้หมดต้านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันมีซอกมีใบมีลำแต่ว่ามันทำให้เปลี่ยนทิศทางโดยภาพรวมได้ทีนี้มันก็มาถึงไอ้ตรงนี้สิทำอย่างไรเนี่ยอย่างที่เรานั่งเนี่ย
ครับผม
แล้วลมมันพัด
นั่นสิครับ
เย็นสบายทั้งๆที่ข้างบนก็มีต้นไม้ให้ร่มเงาใช่ไหมแต่สังเกตนะคุณอามนะพอข้างล่างเนี่ยเราไม่มีกิ่งนะเนี่ยเห็นไหมไม่มีกิ่งอ่ะมีไม่ได้ที่มีแสดงลูกน้องยังไม่ได้ตัด จะจะ <laughs> ต้องต้องต้องตัดไอ้ข้างล่างเนี่ย
ครับ
ปล่อยให้มันนั่นขึ้นไปข้างบนเพราะอะไร อันที่หนึ่งก็คือให้ลมเนี่ยมันหมุนเวียนเข้ามาได้เต็มที่อันที่สองก็คือ เราจะได้มอง ใต้ร่มไม้เนี่ยไปเห็นทัศนียภาพเห็นต้นไม้เห็นของสวยของงามที่มันอยู่ในพื้นที่ของเรา
ครับ
ไม่งั้นมันก็บดบังสายตาเห็นไหมการตัดแต่งต้นไม้ในลักษณะที่ว่านี้จะมีประโยชน์ ในแง่ที่ช่วย ระบายอากาศแล้วก็ไม่บัง ทัศนียภาพสวยๆงามๆในบริเวณที่เรามีการตกแต่ง
เห็นอย่างที่อาจารย์บอกในเรื่องของทัศนียภาพนะครับ
อ่า
มองไปเลยนี่ถ้าเรายืนออกมาตรงระเบียงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมองไปเมื่อกี้คุยนอกรอบกับอาจารย์อาจารย์บอกว่าชื่นชอบมากคือมองไปแล้วเห็นภูเขา
อ่ะเห็นภูเขา ใช่ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะคุณอาร์มพูดไอ้ตรงมาตรงนี้มาเนี่ยดีมากเลยเห็นภูเขาเห็นไหมเป็นลอนเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยไอ้ส่วนไอ้ทางด้านซ้ายมือทางขวามือเนี่ยมันดูมีแต่ป่าใช่ไหมก็ให้มันเป็นป่าไปอืมเราก็หันเข้าหาป่ามันก็อึดอัดใช่ไหมหันเข้าหาภูเขาแล้วก็มีป่าเป็นช่วงไกลๆอะไรเงี้ยมันก็ดูปลอดโปร่ง
อาจารย์เดี๋ยวอามขอถามนิดนึงครับสงสัยตรงข้างๆเนี่ยครับมีกระจก
อ่าฮะ
ติดกับกำแพง
อ่าฮะ
อาจารย์เอามาใช้ประโยชน์ยังไงครับหรือว่าส่องแค่แบบเช็คตัวเองเฉยๆว่า
ไม่ใช่อ่ะ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ยกระจกส่องหน้าสวยๆงามๆใส่เสื้อผ้ารูดซิปหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ในห้องนอน
<laughs> มีข้างใน
เนี่ยทางเดินปูกรวดอะไรไปเรื่อยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
คุณอามมาเนี่ยผมว่าต้องชอบใจอ่ะใช่ไหมแล้วก็เดินไปเรื่อยทีนี้พอเดินไปเนี่ยก็จะเห็นต้นไม้เห็นอะไรต่ออะไรพอไปถึงไอ้ไอ้ไอ้ตรงหน้าศาลาของผมตรงนั้นใช่ไหม
ด้านข้าง ครับผม
ทุกคนน่ะผมว่าตกใจ
ผมหยุด <laughs>
เพราะว่ากำลัง <laughs> เดินไปคนเดียวหรือเดินไปกับคนรอบข้างใช่ไหมแล้วอยู่ๆไปจ้าเอ๋กับใครที่มันคล้ายๆเราหรือเหมือนเราอยู่ไอ้ตรงทางขวามือ
ครับ
ไอ้นี่ก็เป็นลูกเล่นไงคล้ายๆว่าเปลี่ยนบรรยากาศว่าเออคุณกำลังเดินไปเพลินๆเนี่ยนะอยู่ๆคุณก็มาเห็นอะไรที่คาดไม่ถึงอ่ะเพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยเป็นคนที่คาดถึงเออเดี๋ยวก็ต้องเจอหินอีกเดี๋ยวก็ต้องเจอต้นไม้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเจอหญ้าใช่ไหมเวลาคนคนเดินเนี่ย
ครับ
เออเป็นแต่เพียงว่าจะเป็นหญ้าแบบไหนต้นไม้ที่เขาแต่งอย่างไรสีอะไรจะจะคิดไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือกระจกที่คนไม่เคยคิดว่าใครจะเอามาตั้งเอาไว้ให้อยู่ใกล้ๆเพราะมองซ้ายทีมองขวาทีพอมองขวาอ้าวเฮ้ยมันก็ที่ <laughs> มันทำให้เปลี่ยนเปลี่ยนความรู้สึกเหมือนกับมากระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เคยเห็นงานภูมิทัศน์แบบนี้เลยครับ
อ่าอ่า อ่า
เป็นไอเดียที่แบบสร้างสรรค์มากๆช่วยทำให้สวนเราดูใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นด้วยเพราะเป็นเงาสะท้อน
อ่า ใช่ใช่ เป็นเงาสะท้อน
คุณผู้ชมครับโอ้โหนี่แหละครับก็คือปิยพฤกษ์เขาใหญ่นะครับเรียกได้ว่ากระท่อมน้อยในป่าใหญ่ของอาจารย์ประเวศนั่นเองครับแน่นอนครับว่าในวันนี้เรายังมีแง่คิดที่ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับจากผู้ชายที่ชื่อว่าอาจารย์ประเวศชัยวงศ์วันนี้จะเป็นแง่คิดในเรื่องอะไรเชิญอาจารย์ถ่ายทอดได้เลยครับ
ก็ เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ยจะเห็นว่าความสำเร็จที่เราเห็นเนี่ยนะ มันไม่ได้มาจากว่าคิดเดี๋ยวนี้แล้วก็ทำเดี๋ยวนี้
ครับ
มันเป็นเรื่องที่จะต้องมีการวางแผนนะ คนเรานี่จะประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรสำเร็จ ถ้าสำถ้าสำเร็จในงานก็หมายความว่าบางทีมันก็คือความสำเร็จของตัวเราใช่หรือเปล่า
ครับ
มันต้องวางแผนมาตั้งแต่เล็กๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ได้วางแผนมาตั้งแต่เล็กๆว่าชีวิตตัวเองจะเป็นอะไรอย่างไรเนี่ยไอ้นั่นคือภาพกว้างๆไง
ครับ
แต่ในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงของเดือนแต่ละปีเนี่ยถ้าได้มีการวางแผนว่าเออถ้าฉันกำลังอายุขนาดนี้ฉันจะเรียนให้จบชั้นนี้จบแล้วฉันจะทำงานโน้นจะทำงานนี้พอถึงเวลาเรียนจริงๆก็ตั้งใจเรียนหาหนังสือหาตำรับตำราตั้งใจฟังครูบาอาจารย์สอนนี่คือการวางแผนแล้วก็ปฏิบัติใช่หรือเปล่า
ครับผม
พอถึงวัยของการทำงานจริงๆนี่ก็คือเอาแล้ววะฉันจบออกมาแล้วฉันจะเป็นนักภูมิทัศน์ มันก็ต้องมีการคิดแล้วฉันจะเริ่มต้นอย่างไรดีไปทำที่บริษัทโน้นก่อนไปทำกับคนนี้ก่อนไปทำโดยที่ไม่คิดค่าจ้างบ้างหรือคิดค่าจ้างเออถ้าทำแล้วนี่อ๋อหินมันเป็นอย่างนี้กรวดเป็นอย่างนี้แหมวันพรุ่งนี้ถ้าฉันจะทำต่อเออฉันจะต้องวางแผนอันนู้นอันนี้อันนี้อย่างนั้นเออวันมะรืนฉันจะทำอันนั้นอันนั้นปีหน้าฉันจะทำอันนั้นอีกสามปีฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น นี่คือการวางแผนคุณอาม
ครับ
แล้วพอถึงเวลาปฏิบัติจริงๆก็นึกถึงแผนที่ตัวเองวางเขาไว้แล้วก็มาใส่รายละเอียดมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่างหัวมันที
ครับ
แต่การวางแผนที่ดีเท่ากับงานเราสำเร็จไปกว่าครึ่งเลยนะคุณอามนะ เพราะฉะนั้นอยากฝากเป็นแง่คิดคุณอามกับ ท่านผู้ชมเนี่ยว่าทำอะไรก็ตามขอให้มีการวางแผนแล้วก็ใคร่ครวญให้ดีความเสียหายมันจะเกิดขึ้นน้อย น้อยมากนะ
ครับผม
แล้วมันก็จะได้ผลดีตอบแทนมา เป็นเป็นหลายเท่าเลยเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งคิดให้ละเอียดคิดให้รอบคอบเนี่ยก็มีแต่ดีกับดีแต่ถ้าคิดน้อยบางทีมันก็มีโอกาสพลาดอยู่ได้ก็ฝากว่าทำอะไรก็ขอให้คิด
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสำหรับแง่คิดดีๆในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่านะครับการวางแผนนั้นนะครับนอกจากจะในงานภูมิทัศน์แล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดทุกอาชีพทุกหลักสูตรทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษาการทำงานนะครับการวางแผนคือสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์ประเวศได้ถ่ายทอดให้เราในวันนี้นั่นเองครับหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการชีวิตธรรมชาติวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับปิยพฤกษ์เขาใหญ่รวมไปถึงปิยพฤกษ์แลนด์สเคปด้วยครับที่อนุเคราะห์สถานที่ในการถ่ายทำรายการชีวิตธรรมชาติทุกๆสัปดาห์เลยนะครับผมหวังว่านะครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานะครับมาถ่ายทอดและก็มาเติมเต็มในเรื่องของงานภูมิทัศน์ที่ปิยพฤกษ์เขาใหญ่ให้คุณผู้ชมเต็มที่เลยนะครับรับรองว่าคุณผู้ชมที่ดูแล้วนะครับอยากจะมาเยี่ยมชมปิยพฤกษ์เขาใหญ่บ้านสามหลานกระท่อมน้อยของอาจารย์ประเวศนะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาได้ขอบอกนะครับว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์
ครับ สวัสดีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะสร้างความประทับใจให้คุณได้อย่างแน่นอนครับเห็นอาจารย์บอกว่าใครอยากเข้ามาก็เข้ามาดูได้
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์มและอาจารย์ประเวศนะครับต้องขอลาไปแล้วรวมไปถึงทีมงานทุกๆท่านนะครับพบกันใหม่กับรายการชีวิตธรรมชาติในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องติดตามให้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ